Let's go. Yeah. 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 Yo, V I P, let's kick it.
Abel Beat.
D J, I want everybody to stop what they doing. Now, if you know yo is somebody that you gonna take to the hotel room tonight, make some.
เอ้ยเดินแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงแล้วแหม
พอแล้วเมื่อไหรจะถึงโอ้โห
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณผู้ชม
บ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะมาเรียบร้อยแล้วครึ่งชั่วโมงแบบนี้กับรายการ
หอหรรษา
หอหรรษา
โอ้โหวันนี้
สวัสดีน้องปาล์มครับ
สวัสดีค่ะพี่คิวค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับผมคิวทิติพันธ์สุริยวิทย์นั่นเองครับผม
ปาล์มนิชการชลันนุรักษ์นะคะ
โอ้ โหมาเต็มยศเหมือนกัน
นั้นนั้นนั้นจะได้เต็มสักทีเออ่
ใช วันนี้นะคุณผู้ชมอยู่กับรายการหอหรรษาครับรายการที่จะมาเจาะลึกครับชีวิตพิตตี้กับพิตตี้ episode โอ้
อืม พี่โจ
แปลกแต่จริงครับชีวิตพิตตี้
อ่า แปลกยังไง
วนเวียนอยู่แถวรัชดาอยู่ตรงนี้นี่แหละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรัชดาอีกแล้วนะฮะแต่พออยู่แถวไหนเราไม่บอกซอยเจ็ด
เออ ใช่แล้ว เข้าไปถึงห้องนะคะไปดูเลยว่าใต้เตียงเขาเก็บอะไรไว้
เออ
ในลิ้นชักซ่อนอะไรหรือเปล่าหรือ
ห้องน้ำเนี่ยมีโถขี้หรือไม่
เออ มันต้องมีโถอยู่แล้วแหละแต่จะมีหรือเปล่า
ต้องมีต้องมี ไม่มีไม่น่าจะเก็บเอาไว้แล้วนะครับถ้าเก็บเอาไว้เดี๋ยวผมจะกินให้เกลี้ยงเลย
ไอ้
อ่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้ผมมีนัดสาวสวยที่เป็นพิตตี้ชื่อว่าน้อง
อืม
ป.ปลา
ค่ะ
นะครับไม่ได้ปอกุ้งเผาเลยครับ
ปอปลาเฉยๆปลาเฉยๆอ่ะ
ไม่ได้ป.ปลานะเป็น ป.ปลานะครับผมไป รอเลยเหรอ ว้าย
พี่คิวเห็นกระบะไม่ได้ไงต้องขึ้นไปตลอดเลยสงกรสงกรานต์ตลอด
โอ้ยขึ้นไปเต้น นี่ได้อยู่ นี่ได้อยู่แถวสีลมนี่ผมถอดแล้วนะเออสวัสดีป.ปลาครับ
สวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ผมผมชื่อ
ะ
ครับ
คิวนะครับ
ครับ
ชื่อปาล์มนะคะ
ค่ะ
นะฮะ เราสองคนมาจากรายการหอหรรษาครับ ป.ปลาอยู่ที่นี่มานานนะครับ
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่สร้างเลยอะค่ะ
น่าสร้างเลยเหรอ
แต่สร้าง
ใช่
คืออยู่ช่วยเขาก่อสร้างเลยใช่ไหมเป็นเมีย
ไม่ใช่
ครับ
กรรมกรเอ้า
อ
ไม่ใช่อยู่ตั้งแต่เขายังไม่ได้สร้างคือจองไว้เลยอะไรอย่างนี้
ืม อ๋อแล้วตอนนี้ได้ก่อถุงทรายหรือยังครับ
ก่อนยังไม่ไม่ยังไม่ถึงพี่
อ๋อ กระสอบทรายยังไม่ถึงนะฮะ
ยังไม่ถึงพี่ยังไม่ถึง
อ่ะไหนๆก็เจอ ป.ปลาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่คือน้อง ป.ปลานะครับวันนี้เราจะมาเปิดห้องของน้องเขา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ป.ปลานำเราไปห้องของคุณเลยครับ
ถึงสักทีเหนื่อยมากเลย
ครับ อย่าไปซูมบ้าน อย่าไปซูมบ้านเลขที่เขานะครับเพราะว่าหวยออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม
<laughs> หวยออกไปอะจำไม่ได้ไม่รู้
โอ้หวยออกนี่โอ้ยกทรถพระนายกอีกแล้วเนาะ
เอาละค่ะเอาเป็นว่าเข้าไปในห้องเลยดีกว่าไหม
เออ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  ครับผม
โอเค
ระวังนิดนึงนะคะอาจจะเจอสัตว์น่ารักและสัตว์ที่น่ากลัว
เข้า
โอ้ยดีโอ้โหทำไม
เชิญเข้ามาเลยค่ะ
หน้าตา ป.ปลาก็โอเคไม่น่าจะเลี้ยงอะไรแปลกๆนะ
โอ
อ้าวโอ้โห้
ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง ป.ปลาเรียบร้อยแล้ว ป.ปลาในตัวขาวจังอะลูก
ไม่ใช่
โอ้จะบ้าเหรอ
โอ้ เออวิ่งหมาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นคนรักสัตว์
อืม
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
ที่สำคัญรักเด็กด้วยนะคะ
อ โอ้ยงั้นเป็นนางสาวไทยได้เลยนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่รักเด็กอายุต่ำกว่าเอ่อยี่สิบสองอะไรอย่างงี้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่
สอง
สองด้วย
เกินสิบแปดอะไรอย่างงี้
อ๋อเลี้ยง
ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบสองอืม
อืมใช่ช่วงสิบแปดถึงยี่สิบสองน่ารักมาก
กำลังเคี้ยวกรุบกริบ
อืม
ใช่น่ารักอ่ะ
กรุบกริบเลยทีเดียว
ไม่ใช่
นะฮะแต่ถ้าเคี้ยวกรุบกริบแล้วมาริโอตบเลยนะครับผม อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องของ ป.ปลานะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับในช่วงของห้าสอนดีกว่าครับ สมมติว่ามีผู้ชายมาจับต้องตัว
อืม โอ้ยอยากได้ละสิ
อยากได้อ่ะ
อยากได้ปะเราให้เธอใส่เลย
มันคืออะไรอ่ะ